สวัสดีครับเลขเด็ดหวยดังกลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันนะครับเริ่มที่ข่าวหวยไทยเช่นเดิมนะครับหลังจากที่หวยรัฐบาลไทยนะครับได้ออกไปแล้วนะครับก็ได้มีเศรษฐีใหม่ถูกรางวัลที่1หลายคนเลยนะครับเหมือนกับสาวที่ลงคลิปไว้ใน TikTok รายนี้นะครับ TikTok พารวยนะครับสาวจุดธูป16 ดอกอธิษฐานขอโชคตามคลิปแล้วนะครับแล้วก็ถูกเต็มๆเลย12 ล้านนะครับน่าอิจฉาจริงๆนะครับเมื่อไหร่จะเป็นคิวของเรากันหน้านะครับไปต่อที่เลขเด็ดเลขดังของงวดวันที่16พฤศจิกายนนี้นะครับมาแล้วหวย10เลขเด็ดเลขดังงวดนี้นะครับเลข2ตัวจับคู่มาก็คือ64 74 21 89 65 19 13 79 25 แล้วก็11นะครับไปต่อที่ผ้าป่าหวยฮานอยนะครับมีประจำทุกวันเช่นเคยนะครับวันละ3รอบนะครับ 17 นาฬิกานะครับหวยฮานอยพิเศษวันนี้เด่น1รอง9จับคู่2ตัว10 12 13 15 09 29 39 แล้วก็59นะครับ18 นาฬิกาครับหวยฮานอยปกติวันนี้เด่น4รอง7นะครับจับคู่2ตัว40 42 43 45 07 27 37 แล้วก็57นะครับ19 นาฬิกานะครับหวยฮานอย VIP รอบสุดท้ายวันนี้เด่น7รอง0จับคู่2ตัว71 72 73 78 10 20 30แล้วก็80นะครับนั่นก็เป็นหวยฮานอยนะครับในแต่ละรอบของวันนี้นะครับปิดท้ายวันนี้ด้วยรอบ 20 นาฬิกานะครับหวยลาวพัฒนานะครับวันนี้เด่น3รอง5จับคู่2ตัว03 32 35 37 51 54 55แล้วก็59นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยนะครับเลขเด็ดหวยดังลาไปก่อนสวัสดีครับ